สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาพบกับ Yaris นะครับ XUrban นะฮะ อ่า คันนี้ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กโลโก้ X นะครับ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ แล้วก็กาบข้างนะฮะ อ่า ดูสวยงามครับลงตัวหลังคาสีดำนะครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับโลโก้นะฮะ XUrban นะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตหลังนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะภายในกัน ภายในนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เบาะนะครับเป็นสี two-tone นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ตัว X นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ระบบความปลอดภัยครบครัน อ่า ถือว่าสวยงามนะครับ บุหนังนะครับ แผงประตูข้างดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เบาะพับได้ด้วย โอ้โห ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ใช้งานคนเมืองนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ